สวัสดีจ้า เกาหลีบ้านนอกจ้าพี่น้อง มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดเมนูกุ้งอีกคือเก่าเนาะจ้า แต่ว่าเราสิเปลี่ยนจากสะตอเป็นชะอมเนาะค่ะ สิเฮ็ดเมนูกุ้งผัดชะอมกะปิเนาะค่ะพี่น้อง เมนูนี้บอกเลยว่าเด็ดมาก คือแบบเมนูบ้านบ้านแต่รสชาตินี่บ่บ้านเลยเด้อจ้า ข้าวหมดหม้อคือเก่าจ้าพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อ วัตถุดิบก็ง่ายง่ายพี่น้อง บ่มีอิหยังยุ่งยากเนาะจ้ะ เฮ็ดง่ายง่ายเลยค่ะ เฮ็ดบ้านบ้านเราเนาะค่ะ ก็สิมีแค่นี้เนาะจ้ะ กระเทียม หอมแดง พริก กับกะปิแค่นี้ค่ะ วัตถุดิบเราเนาะค่ะ แล้วก็จะมีชะอมแล้วก็กุ้งเนาะค่ะหลักหลัก อืม ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อค่ะ บอกเลยว่าข้าวหมดหม้อ เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนการเฮ็ดกุ้งผัดชะอมกะปิกันเลยจ้า
ตำพริกสดหอมแดงกระเทียมคือเก่าละจ้า เมนูนี้กินกับข้าวเจ้าแซ่บแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง ไผบ่เคยกินก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า มื้อนี้ได้ข้าวเจ้าอั่น ข้าวบาสมาติ บ่เคยกินจักเทื่ออยากกินจ้า เลยสั่งมา พอพริกหอมแดงกระเทียมแหลกแล้วเราก็สิเอากะปิลงตำนำ กันกับอัน เครื่องจ้า ผัดคือกันกับสตอละจ้าพี่น้อง ผัดชะอมก็แซ่บคือกันเด้อจ้ากับสตอ ไผบ่เคยผัดลองไปเฮ็ดกินเบิ่ง ตั้งกระทะเริ่มผัดกันเลยจ้าพี่น้อง ผัดให้หอมคือเก่าละจ้า จนกว่ากะปิกับอันกระเทียมหอมจ้าพี่น้อง พริกแกงหอมแล้วจ้าพี่น้องใส่กุ้งลงไปจ้า กุ้งนี่ก็เอามันมันพร้อมด้วยจ้าพี่น้องมันค่อยแซ่บ ปรุงรสจ้าพี่น้อง เติมชูรสจักหน่อย ตามด้วยรสดีจ้า
น้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาล แล้วก็รสดีจ้าพี่น้อง จะเปล่าใส่หลายได้จ้ะใส่อย่างละนิดอย่างละนิด เพราะว่ากะปิมันมีความเข้มจ้ะพี่น้อง แล้วก็น้ำมันหอยจักหน่อยจ้า ปรุงรสตามใจชอบคือเก่าเลยจ้าพี่น้องไผมักหวานก็ใส่น้ำตาลหลาย ผัดให้เครื่องปรุงเข้ากัน กุ้งสุกแล้วก็ใส่อันผักขาหรือชะอมเลยได้จ้าพี่น้อง เพราะว่าอัน กุ้งมันค่อยสิบ่แข็งจ้าเฮาอย่าผัดโดน เมนูนี้กับข้าวเบิดหม้อคือกันเด้อจ้านี่ ชิมรสเบิ่งจ้าพี่น้อง ชิม พอดีแล้วก็เสิร์ฟเลยจ้าพร้อมเสิร์ฟจ้าปิดไฟเลย พี่น้องแล้วละจ้า นี่แหละจ้าผัดกุ้งสดกะปิชะอมได้จ้าเมนูนี้ ไผบ่เคยเอาอันผักขาหรือชะอมมาผัดลองเอามาผัดเบิ่งได้จ้าพี่น้องกินข้าวแซ่บคืออันแซ่บคือจังสตอเลยจ้า กินมันสิแห้งแน่จักหน่อยแต่ว่ากินกับข้าวเจ้านี่สุดยอดเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้กินกับข้าวเจ้าจ้าพี่น้อง ข้าวอินเดีย ชื่อเพิ่นชื่อว่าบาสมาติจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราสิซิมให้เบิ่ง เม็ดยาวๆคือจังหนอนนี่ล่ะจ้า หืมพี่น้อง หอมนุ่มแซ่บจ้าพี่น้อง แซ่บกว่าข้าวบ้านเฮาจ้า นี่ ให้เบิ่งเม็ดมัน หอมจ้าหอม หอมกว่าข้าวบ้านเฮา ลองซื้อมาซิมเบิ่งเด้อจ้า แซ่บอีหลี สำหรับคลิปนี้รัดก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า ขอบคุณทุก ซับสไครบ์ขอบคุณที่ติดตามรับชมคือเก่าล่ะจ้า ฝากช่องน้อยๆถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ให้นำคือเก่าในเด้อจ้าพี่น้อง ขอตัวไปกินข้าวอันบาสมาติกับอันนี่จ้า ผัดกุ้งสดกะปิชะอมจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้าหวัดดีจ้า